สวัสดีค่ะ ไปเอาต้นไม้อีกแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่สวนนะคะ วันเสาร์เนาะ วันเสาร์อยู่สวนค่ะ ดูดูดูค่ะ ดู ดอกเชอรี่ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้ดอกพลัม นี่ดอกพลัมค่ะ พลัมพรุนบ้านเราอะไรค่ะ นี่ดอกเชอรี่ ไหนนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ดอกเชอรี่ เหมือนกันเลยค่ะ นี่ค่ะ แยกไม่ออกเลยค่ะ อันนี้ต้นใหญ่มานะคะ ดอกเต็มเลยค่ะ แต่ว่าในกล้องไม่ค่อยเห็นเนาะ นี่ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวถ้ามันเป็นลูกเราจะมาให้ดูนะคะ ตอนนี้เป็นดอกอยู่ นี่ค่ะ ดูลักษณะดอกของมันนะคะ ได้ยินเสียงผึ้งไหมคะ ผึ้งทำงานเพราะว่าวันนี้มีแดดนะคะ เห็นดอกไม้ไหมคะ เป็นดอกหญ้าค่ะ เขาเรียกว่าดอก แดนดีไลออนนะคะ ฟันสิงโต รากมันอ่ะสามารถ ทำไปเป็นนำมาเป็นชาได้แล้วก็รักษาโรคมะเร็งนะคะ แต่ว่าคนไทยบางคนเขาใช้ ใบมันเนี่ยค่ะ ใบแบบเนี้ยค่ะ คนไทยที่มาอยู่เมืองนอกค่ะ เขาสามารถ เอาไปทำเป็นสลัดได้นะคะ แต่ว่ามันออกขมๆหน่อย แล้วดอกมันเนี่ยค่ะ แล้วก็เก็บไปแล้วไปทำชานะคะ เขาเรียกดอกหญ้านะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลยค่ะ ต้นใหญ่ๆก็มีนะคะ แต่ว่าเราไม่ชอบกินชาเนาะ เราก็เลย มีแต่แฟนกินแต่กินชา ใบสะระแหน่นะคะ แต่เรากินแต่กาแฟเนาะ ดอกพรุนบางที่ยังครึ่งขึ้นนะคะ เพราะว่ายังเพิ่งบานนะ เพราะว่ามันบานช้าเร็วต่างกันนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นเนี้ยที่เราให้ดูอาทิตย์ก่อน ไม่มีแล้วค่ะ ร่วงหมดแล้วที่มันบานนะคะ มันโรยหมดแล้วเนาะค่ะ นู่นขาวๆนั่นดอกพลัมเหมือนกันค่ะ นี่ทางเส้นนี้ขึ้นไปบ้านหลังสุดท้ายของหมู่บ้านที่เราอยู่นะคะ เป็นบ้านที่เขาใช้จัดงานปาร์ตี้เลี้ยงสังสรรค์ทางนี้เป็นทางที่เนี่ยค่ะ ทางแทรกเตอร์วิ่งอะค่ะ ไปไถสวน เขาจะไปไถสวน ฝั่งตรงนู้นก็จะมี
Smell this.
What's that?
Smell of this.
อ๋อ
Strong.
อ๋อ that's why แกบอกว่าต้นนั้นเนี่ยมันมีกลิ่น
Itchy.
มันมีกลิ่นแบบหอมๆ ก็บอกว่าเออมีน่าได้กลิ่นหอมๆ แต่ไม่รู้ว่ามาจากต้นไหน ฝั่งนู้นค่ะ ฝั่งนู้นมันจะเป็นป่าแอปเปิลที่เขาปลูกกันนะคะ เป็นสวนแอปเปิลแล้วก็มีสวนข้าวโพดด้วยปีที่แล้วนะคะ นะคะ บางทีเขาก็เอาแกะลงมาฝั่งนี้แหละค่ะ เอาแกะหรือวัวลงมาเลี้ยงฝั่งนี้นะคะ ดูต้นเนี้ยค่ะ อันนี้เป็นพลัมป่านะคะ พลัมป่าจะลูกมันจะเท่านิ้วก้อยเรานะคะ เล็กๆนะคะ เหมือนพวกเนี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอกอะไรเนาะที่มันบานนะคะ ผึ้งก็จะไปกินน้ำหวานมัน ไปเก็บน้ำหวานมัน อันนี้ก็พลัมป่าเหมือนกันนะคะ ดูดอกมันค่ะ ความงามของมัน มันก็จะมีกลิ่นหอมๆยังไงไม่รู้อะค่ะ ดูค่ะ ดูแบบ อู้สวยมากเลยค่ะ เหมือนเราดูในหนังจีนไหมคะ ที่มันมีป่าดอกไม้ที่เหมือนสวงสวรรค์ในเทพนิยาย ที่นี่จะเหมือนกันเลยค่ะ ตามป่าแต่ละที่ก็จะมีดอกไม้ เนี่ยค่ะ หญ้ามันจะเป็นเขียวๆแบบนี้ค่ะ เขียวๆเรียบๆเตียนๆแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่ใครตัดนะคะ แกะบัวมากินมัน เนี่ย บางคนเขาชอบแรลลี่เขาจะเอารถ ขับเคลื่อนสี่ล้อมาขับตรงเนี้ยค่ะ ขึ้นไป ตรงนี้มันเป็นเนินขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เป็นเนิน นู่น นะคะแบบนี้แหละค่ะเตียนๆโล่งๆ แล้วก็จะมีดอกไม้พวกเนี้ยขึ้น เป็นดอกหญ้านะคะ ถ้าเป็นทุ่งกว้างๆนะคะ แล้วมันมีดอกสีเหลืองขึ้นนี่แบบสวยงามมากเลย ตรงนู้นค่ะ ดอกไม้เต็มเลย เดี๋ยวเราตัดภาพไปอีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้มันเป็นที่ลุ่มนะคะ เป็นที่ลุ่มตรงที่ลงเดินลงมานะคะ ตรงนั้นจะสูงกว่า แล้วก็ลุ่มดอน เรียกดอนไม่ใช่ เป็นที่ลุ่มค่ะ ลาดลงมา เนี่ยค่ะ เราจะมาหาต้นไม้กัน ขาวๆนะดอกเชอรี่นะคะ ดอกเชอรี่ป่า ตรงเนี้ยบางครั้งก็เห็นมี แกะมาเลี้ยงนะคะ วัวก็มีที่ของชาวบ้าน เวลาหญ้ามันสูงขึ้นเขาก็มาตัดค่ะ มาตัด เห็นไหมคะ ข้างๆขาวๆเนี่ย ดอกพรุนป่าค่ะ ลูกเล็กๆ เห็นพ่อ สามีบอกว่าเอาไปทำเป็นเหล้าได้นะคะ แต่ว่ารสชาติมันอาจจะไม่ค่อยดี ดอกพวกเนี้ยผึ้งมันจะมา เอาน้ำหวานนะคะ มากินน้ำหวานแล้วก็ ไปที่รังมันเนาะ แล้วทีเนี้ย เวลาไปทำเป็นน้ำผึ้งขายอะค่ะ เขาจะ เขียนติดไว้เลยสติกเกอร์ติดไว้เลยว่าเป็นน้ำผึ้ง ที่มาจากดอกไม้ผสมคือ บางที่เขาจะปลูกดอกไม้ไว้เพื่อเลี้ยงผึ้งโดยเฉพาะเหมือน ถ้าสมมุติว่าโซนนี้ ปลูกดอกนี้แล้วก็เลี้ยงผึ้งไว้ใกล้ๆอะค่ะเขาก็จะบอกว่าน้ำผึ้งมาจากดอกอะไร แต่ถ้าเป็นผึ้งที่เลี้ยงตามป่าเงี้ยค่ะเขาก็จะบอกว่าน้ำผึ้งแบบ ที่มาจากดอกไม้นานาชนิด อันนี้ต้นแอปเปิลนะคะ ต้นแอปเปิล เขาปลูกไว้ค่ะแต่ว่าน่าจะดึกดำบรรพ์ละ Ishti, I think we not come this way.
Because I don't see that tree.
เออฮะ <laughs> เราเดินมา ผิดช่อง We go that another way, that one way, that hill. เดินมาผิดช่องค่ะ เดินกลับไปอีกช่องหนึ่ง
So which way you come?
นะ we have to climb on this and go to that. ได้ยินเสียงผึ้งเต็มเลยค่ะ เพราะมันมีดอก มันมีแสงแดดนะคะ มันมีแดดแล้วก็แบบผึ้ง มาทำงาน เห็นบ้านหลังคาหลังแดงๆได้ไหมคะ หลังใหญ่ๆนะคะ เขาเลี้ยงผึ้งไว้ค่ะ ผึ้งมันก็เลยเยอะ เขาเลี้ยงผึ้งไว้ที่นี่ เขาแบบเลี้ยงแบบขายนะคะทำเป็นแบบนั่นเลย เป็นกิจการเลยค่ะ เลี้ยงผึ้งขาย This is too big. Too big and hard to take it. That way is many. Come, come. บอกแกว่าอย่าไปเอาต้นนั้นมันใหญ่เกิน กำลังจะ ไปขุดต้นไม้ค่ะ ต้นเล็กๆ เนี่ยค่ะ หาเจอแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นเนี้ยที่เราจะมา ขุดมันไปปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะมันโตเร็วนะคะ โตเร็ว แถวนี้ต้นแบบเชอรี่ป่าเยอะมากเลยค่ะ เชอรี่ป่าเอามาทำเป็นเหล้านะคะ แบบ ลูกเล็กๆเท่านิ้วก้อยเราเนี่ยค่ะ เอามาทำเป็นเหล้าแบบ อร่อยมากเลย นี่ this one.
ที่เมืองนอกดิฉันไม่เห็นจอบนะคะ ดิฉันเห็นเขาเอาใช้เนี่ยขุด อันนี้กิจวัตรประจำวันแล้วนะคะ ประจำวันหยุดเรา ไปตามป่าตามเขาแล้วก็สวดมนต์ไปด้วยค่ะ ทำงาน ทางโลกไปด้วย รากมันไม่ลึกนะคะ มันก็เลย สามารถนั่นได้อยู่ ขุดง่ายอยู่ เราจะเอาแต่ต้นเล็กๆนะคะ เนี่ยค่ะเชอรี่ป่า ใช่ไหม ไม่ใช่ ต้นเชอรี่ป่าจะเป็นอีกแบบนึง นะคะเชอรี่ป่า สามารถมาขุดได้ปลูกได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ห่วงนะคะ เพราะว่ามันเกิดง่ายมากเลย มันเกิดรากมันไปถึงไหนมันก็เกิดค่ะ เกิดตามรากมันนะคะ ขึ้นตามรากมัน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเชอรี่ป่า อีกต้นหนึ่งเยอะมากเลยค่ะ เป็นแบบเดินไปตรงไหนก็มีอะค่ะ สามารถ เนี่ยเอาบิด สามารถขุดไปปลูกได้เลยค่ะ อันนี้กำลังขุด ต้นเชอรี่เล็กไปปลูกเลยนะคะ เชอรี่ป่า ตอนแรกว่าจะไม่เอา แต่ ก็เลยเอาไปปลูก ของเรามีต้นหนึ่งนะคะ ที่ให้ดูก็เชอรี่ป่าเหมือนกัน เนี่ยค่ะ เราขุด ต้นดอกไม้นะคะ มันเป็นต้นดอกไม้ป่านะคะ จะเอาไปปลูกที่เกาะ ที่เนินเขาเราเนาะ ทีนี้ เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เห็นเป็นต้นเขียวๆเนี่ยต้นดอกไม้หมดเลย เดี๋ยวเราไปปลูกกันนะคะ กลับบ้านแหละ กำลังเดินทางกลับค่ะ ไม่ไกลนะคะ ดูเหมือนจะไกลนะใน วิดีโอแต่ประมาณสัก5 นาทีค่ะเดิน โอ้ยดอกไม้สวยหมดเลยค่ะ ทุกที่เลย ต้นเล็กต้นน้อยมีหมดเลยค่ะ ดอกหญ้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็มี เดี๋ยวหมดรุ่นสีเหลืองก็จะมีรุ่นอื่นขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ เป็นพุ่มสวยมากเลยค่ะ โอเคเสร็จแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ต้นที่หนึ่งนะคะ กอที่หนึ่ง กอที่สอง กอที่สาม อันนี้เป็นต้นดอกไม้นะคะ เดี๋ยวคอยดูว่ามันออกดอกแล้วจะเป็นยังไง จะประสบผลสำเร็จหรือว่าล้มเหลวนะคะ นี่คือต้นที่เราเอามาปลูกอาทิตย์ก่อนนะคะ เราเอามา3ต้นนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แดดเนาะคะ แดดจัดอยู่นะคะตอนนี้ เอามาปลูก2ต้น นั่นต้นแรกนะคะ ต้นแรก แล้วก็นี่ต้นที่สอง ต้นนี้ปลูกง่ายค่ะ ปลูกง่ายติดไวอะค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นบ่อปลาแล้วเนาะ เราก็เลยจะปลูกเพื่อให้มันเป็นร่มเงาไปทับตรงนั้นให้มันไม่ให้มันแดดมากเกินไปนะคะ ตัวนี้ก็เอาหญ้ามาปลูกแล้วนะคะ แต่ว่าเกิดไม่ค่อยสวยเอาเม็ดหญ้ามาหว่านนะคะ ตรงนี้ค่ะ รอบๆนะคะ รอบๆขอบบ่อนะคะ แผงโซลาร์เซลล์เรา ดอกทิวลิปค่ะ บานแล้วค่ะ นี่ค่ะ ไม่ค่อยเห็นเนาะค่ะ โอเค วันนี้เสร็จภารกิจแล้วหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือขุดต้นไม้มาปลูก แต่ว่าต้นใหญ่ที่เราเอามายังไม่ปลูกนะ <laughs> ยังนอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนี้ อันนี้ให้ดูผลงานนะคะว่า สวดมนต์ไปด้วย ทำงานทำนั่นทำนี่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กิจวัตรประจำวันของเราเนาะ ในการเสาร์อาทิตย์ที่หยุดนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ